สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาอัปเดตรถราคาดีราคาถูกสำหรับสาวกรถอีโคคาร์นะคะ รีบทักเลยนะ แต่ละคันบอกเลยว่าเริ่มต้นใน rate นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 4,000 เท่านั้นนะคะ ย้ำนะว่าผ่อนแค่ 4,000 เท่านั้นสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งสภาพดีสภาพสวยนะคะ รถเก๋งที่สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันออกได้ทุกอาชีพ ขอรายได้ 10,000 ขึ้นไปซื้อท่านเดียวจบเลย อย่าลืมนะรีบเลยนะคะ รีบเลยนะคะเพราะฉะนั้นอยากได้นะคะคันไหนเล็งไว้เลยนะคะ ติดต่อหาอิ๋วช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือนะคะติดต่อด่วนได้เลยค่ะ 098 ค่ะ 706 7324 นะคะ เบอร์นี้ทักแชทและ add ไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นอยากนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ คิดกำลังที่จะมี plan ต้องการใช้รถนะคะ หรือนะคะอยากเพิ่มอยากเติมให้กับคนในครอบครัวนะคะ ให้กับบุตรหลานของท่านหรือว่าอยากจะ ซื้อใช้ใน segment ที่นะคะขนาดย่อยลง หรือลูกค้าบางท่านอาจจะมีนะคะรถที่ segment ขนาดใหญ่กว่านี้ แต่อยากได้รถที่ประหยัดประหยัดไปไว้ใช้งานชิวๆเบาๆนะคะ แนะนำเลยดูคลิปนี้ให้จบค่ะ กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะคะ ถ้าไม่เป็นการนะคะเหลือบ่ากว่าแรงกดติดตามให้สักนิดนึงนะคะ กดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาอยู่อัปเดตรถสวยๆรถหลักหมื่นหรือรถราคาดี รถสวยๆถูกๆอย่างเงี้ยนะคะ พี่ๆจะได้เห็นก่อนใครเพื่อนเลย เริ่มต้นนะคะในส่วนของตัวนะคะคันนี้เลยคันแรกสีขาวสวยๆลงแม็กสวยๆแบบนี้จัดมาเลยค่ะ กับคันนี้นะคะโตโยต้านะคะยาริสคันนี้เป็นตัว 5 ประตูสีขาวมาจากโรงงานนะคะ เป็นตัวหน้าโฉมหน้าปัจจุบันแล้วนะคะคันนี้โฉมหน้าปัจจุบันแล้วทะเบียนสวยมากๆเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย กับตัวคันนี้นะคะตัว 1.2 ตัวสปอร์ตปี 2023 โอ้โห ได้รถปีเดียวค่ะ 459,000 บาทใช้งาน 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นใน rate ประมาณ 6,000 7,000 นะคะตีกลมๆประมาณ 7,000 นะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะถ้าชอบคันนี้ทักเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วคันต่อมาค่ะ สีเทาดำสวยๆแบบนี้กับตัว Toyota Yaris นะคะ คันนี้ก็เหมือนกันตัว 5 ประตูสีเทาดำสวยๆ ตัวไฟด้านหน้านะคะ Full LED มาให้แล้วเรียบร้อยสวยมากๆนะ สภาพเดิมทั้งคันนะคะคันนี้ ได้เป็นตัว 1.2 สปอร์ตเหมือนกันอยู่ที่ว่าลูกค้าจะชอบหน้าไหนนะคะ คันนี้ใช้งาน 30,000 กิโลได้ปี 2022 439,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นใน rate เพียงประมาณ 7,000 เหมือนกันนะคะ 6,000 ไปปลายๆ 7,000 ขึ้นอยู่กับ เครดิตลูกค้าเลยนะคะ เป็นสำคัญแต่บอกเลยว่าฟรีดาวน์ได้ทั้งคู่นะคะ หรือถ้าใครชอบสีแจ่มๆหน่อยค่ะ กับตัวหน้า new คันนี้นะคะ สีแดงของเรา 1.2 ตัวสปอร์ตเหมือนกัน 2023 ไมล์ 18,000 449,000 อ่ะ คันนี้ 449,000 ตีกลมๆ ฟรีดาวน์ถ้าผ่อนแบบไม่ยาวมากนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ไปปลายๆ 8,000 คันนี้สีแดงสดใสได้รถปีเดียวใช้งาน 18,000 กิโลเมตรย้ำนะคะ ลงมาจากป้ายแดงประมาณนะคะ 200,000 ได้เลยนะคันนี้นะคะ รถแบบ ใช้แบบเหมือนสภาพป้ายแดงแต่ราคาถูกลงนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ หรือถ้าใครบอกว่าโหอยากได้รถ rare item ค่ะ กับคันนี้ Toyota Vios 1.5 ตัวมิดปี 2020 นะคะ 349,000 บาทคันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 กว่าบาทนะคะฟรีดาวน์ได้เลยผ่อน 5,000 กว่าบาท เพราะฉะนั้นนะคะ Vios นะรีบๆเลยช่วงนี้ขายดีได้มาเป็นล็อตใหญ่แต่ก็ไปหมดแล้วนะคะ ราคาดีนะคะ เพราะฉะนั้นรถที่เพิ่งเข้ามาต้องรีบเลยนะคะ เป็นรถ rare item นะคะ หยุดผลิตตั้งแต่ปี 2020 เพราะฉะนั้นใครได้ไว้ครอบครองนะ เป็นรถสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ถือว่าใช้งานดีแล้วก็นะคะมีคุณค่าด้วยนะคะ หรือนะคะใครที่ต้องการนะโฉมนี้เลยสำหรับตัวนะคะ Yaris Ativ นะคะตัว New 1.2 ตัว Smart 499,000 ปี 22 ใช้งานนะคะใช้งานเพียง 26,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสวยมากเฉลี่ยปีละ 13,000 นะคะใช้งานน้อยเหมือนกันนะคันนี้นะคะเรทผ่อนประมาณกันเลยถ้าเป็นในส่วนของตัวปี 21 22 23 ประมาณนี้ค่ะ 22 23 นะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะ 7,000 8,000 นะคะประมาณนี้นะคะสีนี้สีเทาดำสวยนะคะสำหรับตัว Ativ หน้า New ตัว Ativ New ของเรานะคะ ต่อมานะคะตัว Ativ เช่นเดียวกันค่ะคันนี้ สีขาวสวยๆแบบนี้สภาพเดิมทั้งคันตัวสปอร์ตค่ะ 1.2 สปอร์ตปี 22 โอ้โห สังเกตไหมคะพี่ๆขาในส่วนของตัวยาริสของเรามีแต่ไมล์หลักหมื่นเท่านั้น อันนี้ปี 22 ไมล์ประมาณ 50,000 โลเช่นกันนะคะ ผ่อนในเรทประมาณเดียวกันเลย ถ้าชอบคันไหนนะคะ ติดต่อเข้ามาอิ๋วส่งรายละเอียดตัวรถให้นะคะ หรือใครอยู่ใกล้นะคะ ในส่วนของตัวบริษัทเพชรยนต์ค่ะ ติดต่อเรียนเชิญมาหาอิ๋วได้เลยค่ะนะคะ เปิดทุกวัน 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ เปิดทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันหยุดนะคะ ยิ่งวันหยุดยิ่งลูกค้าเยอะค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เลยอิ๋วอยู่ดูแลพี่ได้นะคะ ติดต่อเข้ามาหาอิ๋วนะคะ มาที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ติดต่อเข้ามาก่อนอิ๋วจะได้อยู่รอต้อนรับอยู่รอบริการเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆท่านใดนะคะกำลังมองหาปรึกษากันก่อนได้นะคะ ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะรถสไลด์มีบริการนะคะ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องเอกสารไปหาพี่เลยถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีทุกจังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนไม่ใช่ไม่ต้องเป็นกังวลไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เรื่องใหญ่เนาะเรื่องพวกนี้ทุกวันนี้มันง่ายไปหมดแล้วพี่ๆคะเชื่อใจไว้ใจกันได้มีอะไรบอกไม่ติดปัญหาเครดิตแบ็คลิสต์โบโลพี่จัดมาเลยคันนี้ 1.2 นะคะตัว S นะคะได้ปี 2017 339,000 ใช้งานแสนเดียวนะคะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นะคะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นะคะรีบเลยนะฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 สำหรับตัวนะคะยาริส 1.2S ตัวนะคะ Ativ นะตัวซีดานของเรานะคะพี่ๆขาหรือข้างๆค่ะสาวก Vios ก็เช่นเดียวกันนะสเปคเดียวกันเลย 1.5 นะคะตัวมิดเลยคันนี้นะคะเพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยอยากได้รถวาวพี่ทักเข้ามาได้เลยนะคะหรือสาวกสีดำดุดันนะคะ อันนี้ก็ในส่วนของยาริส5ประตู 1.2 เช่นเดียวกันนะคะราคาพอๆกันเลยผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ปลายๆ 7,000 ประมาณนี้ฟรีดาวน์ได้ทั้งหมดเลยนะคะพี่ขานี่เห็นสต็อกรถเราไหมเยอะมากๆรถที่เนี่ยจะเน้นรถสวยคุณภาพดีนะคะจะเน้นที่แบบว่าลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้ง่ายๆนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.49 นะคะ 2.49% ต่อปีนะคะถ้าเป็นลูกค้าเครดิตประวัติดีนะคะทักมาเลยนะคะตลอดอายุสัญญาด้วยนะไม่มีบอลลูนนะคะค่างวดเนี่ยตกลงกันไว้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะคะไม่มีเพิ่มไม่มีเติมแล้วก็ถ้าตกลงในเรทของนะคะฟรีดาวน์ก็คือฟรีดาวน์นะคะไม่มีเรียกเก็บหน้างานแบบว่าโอ้โฮ 40,000 50,000 หรือว่าเป็นแสนๆนะคะเมื่อลูกค้าจะมารับรถอันนี้ไม่มีแน่นอนสบายใจได้นะคะดูจากก็เราอยู่มา 25 ปีการันตีได้เลยรถของเรานะคะสวยคุณภาพแล้วก็นะคะลูกค้าเยอะขึ้นทุกวันนะคะตอนนี้เรามีอยู่3สาขาแล้วสาขาที่3ใหญ่มากๆกำลังสร้างอยู่นะคะเรียนเชิญได้นะคะพี่ๆขาแต่วันนี้นะคะพี่ๆนะคะชอบคันไหนติดต่อเข้ามาหาอิ๋วได้เลยปรึกษาได้ค่ะขอรายได้ 10,000 ซื้อท่านเดียวจบไม่ติดปัญหาแบล็คลิสต์บูโรนะคะอิ๋วขอเรื่องเดียวเลยไม่ติดปัญหาเครดิตแบล็คลิสต์บูโรพี่ทักข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะรถสวยๆสภาพดีๆสภาพว้าวๆนะคะนึกถึงอิ๋วได้เลยนะคะอยากซื้อเพิ่มเติมหรืออยากแค่สอบถามไม่ว่าจะซื้อสดก็ได้นะคะหรือนะคะจะซื้อผ่อนก็ได้ค่ะจัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์ได้ทั้งหมดค่ะนะคะติดต่อสอบถามนะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะยินดีให้บริการทั้งหมดค่ะไม่ต้องคิดว่าโอ้โฮจะแบ่งแยกจะมีเงินหรือไม่มีเงินพี่ขาคนเราถ้าไม่มีกำลังไม่คิดเลยใช่ไหมแล้วก็สถาบันการเงินของเรามีทั้งแบงก์หลักและแบงก์รองเพราะฉะนั้นรองรับนะคะในส่วนของเอกสารในส่วนของอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานที่รับเงินสดนะคะก็สามารถนะคะซื้อได้นะ นะคะอย่าคิดว่าตัวเองซื้อไม่ได้ซื้อได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะลองปรึกษากันไว้ก่อนนะคะอยากได้คันไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะหรือระบุรุ่นเข้ามาได้เลยค่ะทักข้อความเข้าหาอยู่เลยย้ำเบอร์อีกที098นะคะ706 7324นะคะเบอร์นี้ทักแชทและ add ไลน์แค่นะคะ search เบอร์ในเพิ่มเพื่อนนะคะเจออยู่ได้เลยทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตลอดนะคะปรึกษากันก่อนได้ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรนะคะในส่วนของลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหานะคะติดต่อเข้ามานะคะสอบถามพูดคุยกันได้นะคะปรึกษากันก่อนแน่ใจสบายใจแล้วค่อยจองก็ได้ค่ะค่อยทำเรื่องทำสัญญาหรือจะมา test drive ก็เข้ามาได้เลยติดต่อมาได้ตลอดค่ะนะคะเบอร์นี้อยู่ติดต่อได้ตลอด24ชั่วโมงสบายใจได้ค่ะอยู่ไม่หายไปไหนอยู่นี่มานานแล้วนะคะติดต่อลูกค้าเนี่ยนะคะส่งมอบลูกค้านะคะมากกว่า100คันแล้วเพราะฉะนั้นนะคะไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่กังวลนะคะไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนแต่มีข้อแม้ว่ามีอะไรต้องบอกกันนะลูกค้ามีอะไรต้องบอกกันนะเคยติดแบล็คลิสต์มาแต่ปิดไปแล้วหรือเคยไป เช็คเครดิตที่อื่นมากี่ครั้งต้องบอกกันนะไม่งั้นมันจะไม่จบนะคะไม่งั้นมันจะทำเคสไม่จบแต่ถ้ามีอะไรแล้วบอกกันแต่แรกอิ๋วพาไปได้บอกเลยว่าจบแน่นอนนะคะนี่เห็นไหมมีแต่สีขาวเรียงรายกันเข้ามาใหม่ๆนะคะสำหรับสาวกรถหรูของเรานะคะนี่มีรถเข้าใหม่ด้วยนะคะสภาพเพิ่งเข้าเลยให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เพราะฉะนั้นสบายใจได้รถที่เนี่ยไม่มีพลิกคว่ำค่ะไม่มีชนหนักหรือว่าจมน้ำเข้ามาให้เห็นแน่นอนเล่มทะเบียนไม่มีสูญหายแล้วรถทุกคันต้องได้รับการตรวจสภาพได้ใบรับรองนะคะจากบริษัทตรวจรถชั้นนำตรวจอยู่247จุดเพราะฉะนั้นรถที่นี่ว้าวมากๆรถสวยสภาพดีสภาพว้าวพี่ทักเข้ามาได้เลยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสต็อกเรามีมากกว่า500คันไม่ต้องกังวลค่ะมาเลือกช็อปเลือกซื้อกันได้เลยระบุรุ่นมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะรถกระบะนะคะรถตู้นะคะ SUV PPV 7ที่นั่งรถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่เก๋งกลางมีหมดนะคะเพราะฉะนั้นชอบคันไหนติดต่อเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยเกรด A ที่สามารถฟรีดาวน์ทุกคันกับอิ๋วได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบพระคุณนะคะที่รับชมนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะชอบคันไหนทักเข้ามาได้เลยสวัสดีค่ะ